ต้นก่อนว่าบริษัทธนาสิริจริงๆเราก็ก่อตั้งมา 30 กว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นผู้บุกเบิกนะครับตัวผมเองกับทีมผู้บริหารก็เข้ามาผลักดันประมาณสัก 20 ปีที่ผ่านมานะครับ10 ปีแรกแน่นอนอาจจะเป็นการผลักดันตัวบริษัทเป็นหลักบริษัทการเติบโตการขยายงานเป็นหลักนะครับก็คิดว่าคงเหมือนหลายๆท่านนะครับแต่ผมก็อยากสะท้อนว่า หลายๆท่านที่อยากจะทำธุรกิจเป็นหลักนะครับ เราก็มีเห็นสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในช่วง10 ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันจะเห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่อง ภาวะอากาศต่างๆก็ดีนะครับมันก็เป็นสิ่งสะท้อนที่เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างยิ่งนะครับธนาสิริแล้วก็มีความมุ่งมั่นเช่นนั้นเหมือนกันในการที่จะขับเคลื่อนสิ่งต่างๆนะครับ เรื่องคงเป็นแพลตฟอร์มทั้งหมดที่เป็นนักวิชาการหลายท่านหรือว่าทางพี่ๆผู้เชี่ยวชาญคนได้พูดไปแล้วนะครับผมเองเนี่ยนักผู้ปฏิบัตินะครับปฏิบัติออกมาจาก ความแรงบันดาลใจจาก เหตุผลส่วนตัวที่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอยากให้ตัวบริษัทธนาสิริที่เป็นบริษัทเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นแบบอย่างให้กับบริษัทเล็กๆด้วยกัน ว่าสามารถทำได้ไม่ต้องรอให้เรามีผลประกอบการที่ดีไม่ต้องรอเป็นบริษัทขนาดใหญ่อะไรหรอกเราสามารถทำได้ถ้าคิดว่าจะช่วยกันทำจริงๆนะครับงั้นสามวงล้อมเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องไปด้วยกันนะครับถ้าไม่มี profit มันก็ไม่คงไม่ยั่งยืนถูกไหมครับจะกำไรแค่ไหนที่ สามารถไปกับทาง สภาพสังคมสภาพแวดล้อมด้วยนะครับกำไรอย่างเดียวก็คงอยู่กันลำบากนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางที่เราก็พูดคุยกันในบริษัทนะครับแล้วก็ ช่วยกันผลักดันในทุกๆระดับการทำงานนะครับเราก็มีบริบทของเรานะครับที่ทางทีมผู้บริหารได้รวบรวมแล้วก็ได้มา กำหนดกรอบการทำงานกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มันมีหลายๆส่วนตั้งแต่การวางแผนการดำเนินการการซื้อที่ดินการบริหารจัดการเรื่องของการออกแบบเรื่องวัสดุต่างๆรวมไปถึงการตลาดจนการขายนะครับจริงๆอสังหาเนี่ยในธุรกิจบางคนอาจจะมองว่าก็ขายโครงการให้หมดแล้วก็จบเป็นไปซึ่งถ้าเรามองแค่บริบทนั้นมันคือมองในเชิงธุรกิจเท่านั้นนะครับว่าโอเคเราได้อะไรได้ กลับมาหมดแล้วขายครบทุกยูนิตแล้วเราก็ไปแต่จริงๆแล้วประสบการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะมันอีกยาวนานนักนะครับเพราะโครงการอสังหาจริงๆแล้วทำจริงๆแล้วก็ไม่เกิน 2-5 ปีอยู่ในกรอบประมาณนี้แหละครับแต่ผลกระทบที่อยู่กับผู้อยู่อาศัยซึ่งทางเราจะเรียกว่าท่านเจ้าของบ้านเพราะท่านเป็นเจ้าของมีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารจัดการในบ้านของท่าน ในการจะดูแลชุมชนในโครงการของท่านเนี่ยท่านอยู่ไปมากกว่า 20-30 ปี ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นบริบทที่ผมว่าภาคอสังหา หลายๆที่นะครับแต่ว่าโดยเฉพาะทางสิทธิ์แล้วกันว่าเราก็พยายามคำนึงถึงเรื่องนี้ว่าคนที่อยู่ต่ออีก 20-30 ปีหลังจากที่เราได้สร้างใช้เวลา 2-5 ปีเนี่ยเขาจะอยู่อย่างไรอย่างมีความสุข
ลูกพ่อไม่ขึ้น
อย่างที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับก็เป็นบริบทหนึ่งที่เราก็เอามาตระหนักในการทำงานในแต่ละขั้นตอนซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้เล่าสู่กันฟังนะครับผมคงไม่ได้มีหลักวิชาการอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าจะพูดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำนะครับ ในการ develop แต่ละโครงการไปนะครับเริ่มต้นก็คงได้เห็นว่าหลายหลายที่ที่เราไปบุกเบิกกันในภาคอสังหาเรานะก็ซื้อที่ดินซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสวนไร่นา ท้องร่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าง่ายที่สุดเนี่ยเราก็รื้อเขานะครับรื้อเขาแล้วก็ปลูกบ้านเอาต้นไม้ใหม่มาลงซึ่งค่าใช้จ่ายมันถูกกว่านะครับต้นไม้เนี่ยไปซื้อข้างนอกเนี่ยเขาเพาะเขาปลูกเนี่ยต้นละไม่กี่พันบาทนะครับแต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นคือเอ๊ะต้นไม้เดิมเนี่ยเขาอยู่มาก่อนดั้งเดิม และเราจะทำอย่างไรที่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดให้ได้ดีที่สุดในต้นที่เขามีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ต้องเรียนว่ามันมีตั้งแต่3ถึง20เท่าในการที่จะทำแบบนี้นะครับเพราะต้นไม้ที่อยู่เก่าต้องมีการดูแลเขาในการจะตัดล้อมยกเข้าไปย้ายเข้าไปซึ่งพวกนี้มันต้องใช้ความมุ่งมั่นจริงๆความใส่ใจจริงๆความ เขาเรียกว่าความ ต้องการที่อนุรักษ์จริงๆถึงจะทำเรื่องอย่างนี้ตามซึ่งมันภาษีเราทำมาโดยตลอดแต่ที่ผ่านมาอาจจะทำแล้วไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับจนมาหลังๆเนี่ยเรา มีท่านหมอต้นไม้ที่และลูกกรเข้ามาเลยเข้ามาช่วยดูช่วยรักษาดูแลซิบางต้นนี่อยู่กันสักครึ่งปีก็ตายอีกแล้วนะครับเพราะว่าต้นไม้เก่าๆมันก็จะมีโรค มีอะไรของเขาอยู่ตั้งเดิมนั้นเราต้องเข้าใจและรักษาเขานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ธนาสิริก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเผยแพร่นะครับว่าทำอย่างไรที่จะเก็บเขาไว้แล้วก็ทำอย่างไรที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้น มากกว่าปกตินะครับก็จัดสรรก็มีกฎหมายนะครับว่าต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่อย่างไรบ้างซึ่งมันอาจจะเพียงพอในบริบทหนึ่งนะครับแต่ว่าเรามองว่าถ้าอยู่กันไป20ปี30ปีเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มเติมตรงไหนก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการอย่างเราหรือผู้ออกแบบเราสามารถจะทำเริ่มต้นไว้ให้ได้นะครับแล้วก็คนที่มาอยู่เขาก็สามารถจะสืบสานต่อแต่ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยเนี่ย โอกาสที่จะเพิ่มจำนวนความเขียวเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำอยู่นะครับแล้วออกมามันก็จะสวยงามนะครับบางต้นเนี่ยเอาอยู่มา 30-40 ปีแล้วก็ย้ายเข้ามานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดูร่มรื่นแล้วก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับต้นทุนอาจจะมีบ้างแต่ผมเชื่อว่าความสุขใจที่ได้ทำการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นทำให้เรามีความเข้าใจในการจะทำในโครงการต่อๆไปในการย้ายต้นไม้ในการดูแลเขาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะดูไปคู่กับชุมชนคำว่าชุมชนคงไม่ได้อยู่เฉพาะในโครงการของเราเฉพาะลูกค้าของเราเท่านั้นแต่พูดถึงบริบททุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับเราไป ทำบุญข้างนอกวันปีใหม่วันเกิดต่างๆเราไปทำบุญปีละครั้งหรือตามเทศกาลต่างๆอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถจะขยาย การช่วยเหลือการดูแลอย่างเงี้ยไปในสิ่งไปยังบุคคลหรือกลุ่มคนที่เขาอาจจะมีภาระมีโอกาสที่น้อยกว่าเรานะครับเรื่องของคนงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับวงการอสังหาธนาสิริเองก็ไปดูพี่ใหญ่คนอื่นเขาทำมาอะไรหลายที่เขาทำมาเอ๊ะทำได้ดีแล้วก็เราก็มาคุยกันมองการตัดปิดเรามีทุนแบบนั้นแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมผมว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเราต้องเริ่มทำเล็กๆก่อนก็ได้นะครับเริ่มต้นที่ไปดูแลแคมป์ไม่ใช่พื้นที่ของคนของผู้รับเหมาเขาไปจัดการเขาเองไม่ใช่หน้าที่เราถูกไหมครับส่วนใหญ่เราจะทำกันอย่างนั้นเราถือว่าเรา outsource ไปแล้วเราจ้างงานไปแล้วเราไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องยุ่งอะไรเป็นหน้าที่ของเขาแต่ว่าถ้ามองแค่นั้นอาจจะมองได้แต่ถ้าจะดีกว่านั้นไหมถ้าเราจะทำบุญกับคนใกล้ตัวคนที่ด้อยโอกาสนะครับเราก็เข้าไปดูแลเก็บแคมป์คนงานไปทำความสะอาดให้เขามีสุขภาวะที่ดีไปหาวิธีที่ให้ความรู้นะครับทำไงให้เด็กๆไม่ต้องเข้ามาที่ไซต์งานนะครับเนื่องจากอาจจะเป็นเรื่องของความอันตรายกับเด็กแล้วเนี่ยแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทำให้การทำงานมัน productive เท่าไหร่นะครับนี่ก็สิ่งต่างที่เราคิดว่าเราควรจะเข้าไปเรื่องนี้แล้วก็เอาทีมงาน volunteer ของบริษัททั้งหมดก็เข้าไปช่วยดูว่าใครอยากจะเข้ามาสัมผัสบ้างไหมก็เป็นการปลูกฝังความคิดดีๆกับทีมงานทั้งหมดด้วยถูกไหมครับเขาไม่ได้สัมผัสเขาไม่ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆเขาได้เห็นโอกาสที่เราได้ให้ไปก็จะปลูกฝังแล้วก็มาบอกต่อในเพื่อนกลุ่มอื่นๆของเรานะครับ ทั้งนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ในครั้งในคราวแต่เราจะช่วยยังไงให้มันยาวกว่านั้นนะครับพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยบางไซต์เนี่ยใช้ไว้ใช้หลายสิบไร่บางส่วนก็ยังไม่ได้ใช้เพราะการก่อสร้างเป็นเฟสไปเราจะทำอย่างไรล่ะที่สามารถจะเอาพื้นที่ตรงนั้นมา ปลูกผัก เลี้ยงไก่ให้คนงานได้ใช้ได้กินอยู่โดยที่ไม่ออกไปซื้อข้างนอกภาระค่าใช้จ่ายเขาเยอะอยู่แล้ววันนี้เขาหาเช้ากินค่ำแล้วส่งกลับไปที่บ้านเกิดเขาอีกเขามีเหลือไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางทีมบริษัทธนาสิริก็มีการคำนึงถึงนะครับก็มีจัดพื้นที่ให้เขาปลูกผักที่เขาสามารถจะใช้ได้เราก็ไปเหมาไก่ซื้อไก่ไข่มาให้เขาเลี้ยงนะครับอาหารที่เขาทานเหลือก็มาให้ไก่ซะจากนั้นก็ไข่ออกมาให้เขาได้กินกันให้เขาได้ดูแลกันให้เป็นสิ่งที่ดีไหมไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากเลยแล้วเราก็พยายามจะขยายไปถึงทางลูกค้าของเราท่านเจ้าของบ้านของเราด้วยถ้าอยากจะทำเรื่องต่างๆอย่างนี้นะครับมันก็เป็นส่วนที่เราก็พยายามทำให้คุณภาพชีวิตมันดีจริงๆไม่ใช่ปีนไปทำแค่ไม่เข้าทีนึงมันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วคงจะขยายไปในบริบทต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ก็เป็นรอยยิ้มที่ผมคิดว่ามันทำให้ทุกคน ชื่นใจนะครับขอให้ได้ขยับ ได้เริ่มลงมือทำบริษัทขนาดเล็กแค่ไหนก็ทำได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำอย่างไรที่ทำให้มันเกิดการ circular system หรือการหมุนเวียนในเศรษฐกิจต่างๆนะครับเราก็มองเห็นว่าวันนี้ลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในโครงการที่สวยงามแน่นอนนะครับเวลาจะกินหาจะซื้ออะไรต่างๆก็วิ่งไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆที่ต่างๆก็อาจจะมีราคาที่1สูงนะครับ2ไม่รู้ปลอดสารอะไรหรือเปล่าทำอย่างไรที่จะเชื่อมต่อ Farm to Table ถูกไหมครับที่เขาใช้ภาษากันก็คือจากชาวสวนที่ใช้ปลอดสารยาฆ่าแมลงให้พืชผักสวนครัวที่ดีนะครับเราก็มีโอกาสได้รับความร่วมมือความอนุเคราะห์จากทางทำธุรกิจซึ่งเป็นการก่อตั้งโดยท่านอาจารย์จนจันไดกับท่านอาจารย์ยักษ์ที่ดูแลทำแรงเรื่องนี้ในการอนุรักษ์ เรื่อง การอนุรักษ์พันไม้ใหม่ๆพันไม้เก่าๆต่างๆที่อาจจะไม่ได้ปลูกรวมไปถึงการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี การจับปลาสดจากท้องทะเลโดยที่ไม่ได้เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงซึ่งปลอดสารพิษเราทำอย่างไรที่ท่านมีอยู่แล้วเราเชื่อมต่อมายัง ท่านเจ้าของบ้านหรือลูกค้าเราแต่ละโครงการได้อย่างไรแล้วก็ไปพูดคุยแล้วก็บอกเราอยากให้มาร่วมกันท่านก็ยินดีอยู่แล้วเพราะท่านมีรถอยู่แล้วที่จะตระเวนแทนที่จะไปตระเวนไปทั่วทำไมไม่มาที่โครงการแต่ละโครงการนัดหมายกันให้เรียบร้อยทาง ลูกค้าของเราก็ได้สินค้าที่ดีส่งตรงถึงบ้านถูกไหมครับในราคาที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะเริ่มทำแล้วคงจะเริ่มทำเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนเรื่องของอาหารนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าทำอย่างไรที่สังคมที่ดีสังคมที่ยั่งยืนก็คือคนมีการใช้สุขภาวะที่ดียาวนานขึ้นถูกไหมครับไม่ใช่พออายุเริ่มเลข6เลข7เริ่มปวดเข่าปวดหลังไม่ไหวแล้วต้องอยู่แต่บ้านกลายเป็นว่าถูกขังอยู่ในบ้านตัวเองมันใช่วิธีการที่จะทำให้สังคมมันอยู่กันอย่างยั่งยืนไหมทำให้ความรู้ความเชี่ยวชาญหรือประสบการณ์ที่ท่านมีท่านสามารถออกไปเผยแพร่ให้คนข้างนอกได้หรือไม่ได้หรือไม่นั่นก็เป็นส่วนที่เราก็เริ่มจับมือกับคลินิกกายภาพนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากทางนิวตันเอ็มซึ่งมีความเชี่ยวชาญเป็นอาจารย์ใน มหาลัยมหิดลในเรื่องนี้โดยตรงอยู่แล้วก็เข้ามาช่วยเราในการที่จะมาตรวจร่างกายท่านเจ้าของบ้านลูกค้าในโครงการเหล่านี้แหละครับรวมไปถึงการทำธาราบำบัดให้กับผู้สูงอายุให้เขามีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นยืดอายุการใช้งานของเขาได้มากขึ้นให้เขาสามารถเข้ามาร่วมอยู่ในสังคมต่างๆให้มันมีบริบทที่แข็งแรงขึ้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็พยายามทำต่อเนื่องนะครับจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับพี่อนันต์ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้แชร์อะไรเยอะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราทำด้วยใจทำด้วยความรอยยิ้มของเรานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พนักงานก็ภูมิใจนะครับนี่ก็ออกมาเป็นร่างกายที่แข็งแรงลูกค้าก็มีความสุขเข้ามาแล้วก็มีต้นไม้ที่อยากจะให้เขาเอากลับไปปลูกที่บ้านก็เป็นการส่งเสริมหลายอย่างที่เราพยายามทำอยู่นะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่นะครับเพราะต้องยอมรับว่าเวลาหมู่บ้านไปเนี่ยชาวบ้านรอบๆเขาจะเริ่มบอกว่าหมู่บ้านจัดสรรมาอีกแล้วเดี๋ยวปัญหาน้ำทิ้งจะมีความเสียหายความไม่สะอาดเล็กน้อยจริงๆต้องเรียนจริงๆว่า ตามข้อกฎหมายเนี่ยเขามีความกังวลและรัดกุมเรื่องนี้อย่างดีอยู่แล้วนะครับเนื่องจากการทำโครงการจัดสรรเนี่ยน้ำที่จะระบายเนี่ยจะต้องมีการบำบัดในครัวเรือนก่อนของตัวเองก่อน จะออกมาที่ส่วนกลางของโครงการและจากส่วนกลางของโครงการก็จะบำบัดอีกรอบหนึ่งก่อนจะออกไปข้างนอกนี่คือเป็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแต่ระหว่างทางโอเคหลังจากที่ส่งมอบไปแล้วการดูแลของนิติบุคคลแต่ละหมู่บ้านอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องไปให้ความรู้ให้การศึกษากันแต่ระหว่างที่ธนาสิริเราดูแลอยู่ตรงนี้เราก็จะนำที่บำบัดนี้เนี่ยมาย้อนใช้ในการรดน้ำต้นไม้ใหม่ไม่ต้องไปใช้น้ำประปาซึ่งมันก็ทำให้เป็นภาระเป็นค่าใช้จ่ายในการทำน้ำดีๆเอากลับมารดน้ำต้นไม้ซึ่งไม่จำเป็นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำอยู่ นะครับก็ทำอยู่หลายเป็นหลายสิบปี แล้วก็จะได้ต้นไม้ที่งดงามเพราะว่าจริงๆก็มีสารธรรมชาติอยู่แล้วในน้ำที่มันบำบัดก็อาจจะไม่ได้ มีคลอรีนที่ฆ่าเชื้อทุกอย่างไปถูกไหมครับบางอย่างก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยทางธรรมชาติให้กับต้นไม้อยู่แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามปลูกจิตใต้สำนึกนะครับของพนักงานเราเองนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ อาจจะทำกันอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่ว่าไอ้เรื่อง zero waste food waste เนี่ยมันเป็น waste ที่เยอะที่สุดในบรรดาขยะทั้งหมดถูกไหมครับทุกคนก็ทราบดีอยู่ เราจะปลุกจิตสำนึกยังไงให้พนักงานเราตระหนักเรื่องนี้ทานแล้วต้องทานให้หมดทานเหลือจะทำอย่างไร แล้วก็มีการวัดกันว่าใครทานเหลือต้องไปทิ้งก็เราก็มี เครื่องกำจัดขยะเป็นปุ๋ยก็มาวัดกันแต่ละฝ่ายแต่ละคนว่าใครใช้ ทานข้าวแล้วเหลือเยอะเป็น food waste เท่าไหร่แล้วก็มาดูกัน ทุกคนก็จะกระตือรือร้นที่จะทานให้หมดสั่งกันพอดี นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะปลุกจิตสำนึกกันนะครับ แล้วก็คาดว่าหรือหวังว่าจะขยายไปสู่ครอบครัวเขาเอง ไปสู่วงที่กว้างขึ้น ก็จะช่วยกันให้เรื่องนี้มันมี สิ่งที่ กระจายแล้วก็มี impact ในวงที่กว้างขึ้นนะครับรวมไปถึงการใช้โซล่าต่างๆเนี่ยหลายๆบริษัทก็ใช้ทางบริษัทเราก็ใช้ในพื้นที่ส่วนกลางรวมไปถึงการให้บริการถ้าลูกค้าต้องการที่จะนำเรื่องนี้มา ติดที่บ้านเราก็มีการบริการเรื่องนี้ต่อยอดให้นะครับก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ ที่ก็ทำอยู่ทางบริษัทเราก็ราศีแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะออกมาก็จะได้บรรยากาศโครงการที่มันดูงดงามสวยงามมีต้นไม้ที่ร่มรื่นนะฮะอย่างที่เรียนว่าเราพยายามใส่ต้นไม้ที่เยอะกว่าปกติเยอะกว่าข้อกฎหมายกำหนดนะครับก็เป็น จิตวิญญาณของธนาสิเรานะครับรวมไปถึงอย่างที่เรียนว่านอกจาก food waste แล้วเรื่อง zero waste ก็สำคัญอสังหาโดยเฉพาะงานก่อสร้างต้องยอมรับว่ามีเรื่อง waste ตรงนี้เยอะมากทำอย่างไรที่ทำให้มันน้อยลงน้อยลงแล้วก็กลายเป็น zero ในที่สุด นี่ก็เป็นโจทย์ของพวกเรากันอยู่นะครับ วันนี้อาจจะยังทำไม่ได้เต็มที่ตามเป้าหมายที่เรากำหนดกันไว้แต่พยายามทำอยู่นะครับเริ่มตั้งแต่การออกแบบอย่างไรที่ไม่ให้มีเศษเสี้ยวของกระเบื้องในการปูตั้งแต่พื้น ตัวพื้นผิวด้านล่างจนถึงผนังห้องน้ำต่างๆ แล้วก็ออกแบบต่างๆ เพื่อลดการตัดนะครับให้มันพอดีกับ มาตรฐานของแผ่นมันมานะครับรวมถึงการจัดเก็บการกัดเก็บกองต่างไม่ให้เสียหายทำอย่างไรนะครับ การที่เราเข้าไปดำเนินการถมดินอาจจะมีฝุ่นจะทำอะไรที่ป้องกันฝุ่น ไม่ให้เป็นภาระกระทบกับคนรอบข้างคนรอบเคียงนั่นก็สิ่งที่เราพยายามจะทำนะครับ แล้วก็ถือว่าหลาย ๆ บริษัทอสังหาทำเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ทำอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงให้ทางผู้จัดการโครงการเราซึ่งดูแลมีอำนาจดูแลโครงการเข้าไปรู้จักพื้นที่รอบ ๆ ให้หมดก่อน ว่าแต่ละคนรอบๆเขามีปัญหาอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็เราจะได้ทราบบางเคสที่เราเคยเจอก็มีผู้ป่วยติดเตียงนะ มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ฝุ่นนะ เราก็จะต้องให้ความระมัดระวัง แล้วก็เมื่อคนทำงานของเราได้เข้าไปสัมผัสกับผู้ที่อยู่รอบๆเขาจะเห็นปัญหาจริง ๆ ได้รู้สึกลึกซึ้งจริง ๆทำให้เขามีความตระหนักแล้วก็ระมัดระวังด้วยใจของเขาจริง ๆ ไม่ใช่เกิดจากการสั่งงาน หรือเกิดจากการข้อบังคับที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยปลูกฝังให้คนรุ่นใหม่ๆเขาสามารถจะทำงาน ด้วยใจที่จะดูแลชุมชนได้จริง ๆ นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพทุกอย่างถ้าทำได้ดีแล้วเราก็ใส่ ความสวยงามใส่ความเป็นมืออาชีพที่เรามีอยู่ไป ก็จะได้สินค้าที่มันถูกต้องเหมาะสมนะครับ แล้วก็ดีกับทุกๆทุกๆปาร์ตี้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างตัวบริษัทเองซัพพลายเออร์ผู้รับเหมาต่างๆเองนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนรอบๆที่มีขึ้น นะครับคงเป็นภาพสั้นๆที่อยากจะ เล่าให้ฟังด้วยใจที่บริษัทเล็กอย่างเราได้ทำนะครับ อาจจะไม่ได้อิงวิชาการไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับบริษัทเล็กๆอย่างเราเนี่ยที่ได้เริ่มทำคนตัวเล็กกับคนตัวเล็กอย่างคนงานของเราหรือคนรอบข้างของเราก่อนนะครับ ก็เป็นทั้งหมดที่อยากจะนำเรียนแชร์ให้กับทางแฟนรายการของ CLOSE-UP THAILAND นะครับรวมกับท่านพี่อนันต์ด้วยครับก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้อาจจะมีน้อยครับ ไม่รู้จะแชร์อย่างไร แต่ว่าก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนความมุ่งมั่นความใส่ใจที่ทางธนาสินเราทุกคนพึงมีอยู่ และกำลังจะผลักดันต่อไปครับ